รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Masterkey เวทีแจ้งเกิดร้องถล่มดาว
มาถึงนักร้องคนต่อไปดีกว่านะครับเธอเป็นสาวที่ไม่เคยย่อท้อต่อโชคชะตาและวันนี้นะครับเธอจะมาพบกับพวกเราในอาชีพที่สุดแปลกอีกด้วยมาพบกับน้องนัทเลยครับ น้องนัทแนะนำตัวก่อนเลยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนัท นัทสุรางค่ะ อายุ ยี่สิบสี่ ปี จากกรุงเทพมหานครค่ะ
เห็นบอกว่าเป็นคนต้องทำงานตั้งแต่เด็กเลย
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงคะเล่าให้ฟังเล็กน้อยมาเลย
ก็คือตอนสมัยเด็กๆเนาะ ครอบครัวยากจน อยู่กันสี่คนค่ะ พ่อแม่แล้วก็น้องชายแล้วก็เราด้วย ก็ตอนอายุได้เจ็ดขวบอะค่ะ คนในชุมชนเขาก็เห็นว่า เอ้ย เราชอบเต้นชอบร้องเพลงอย่างนี้เนาะ เขาก็เลยชวนว่าไปเต้นไหม มารวมกลุ่มกัน ก็เริ่มเดินสายตั้งแต่เจ็ดขวบตั้งแต่เด็กเลย
วงลิเกก็เคยอยู่
ใช่ค่ะ ตอนนั้นเนาะไปเข้ามอต้นที่โรงเรียนมัธยมประชานิเวศ ทีนี้มันมีพี่คนหนึ่งเขาก็เห็นว่าเรามีแววเนาะ เรารำอะไรอย่างเงี้ยได้ เขาก็เลยดึงไป ส่วนใหญ่ก็ดึงให้หนูไปรำช่วยเขาว่ารำถวายมืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นบอกว่าเรียนเรียนอยู่ก็ต้องเลิกเรียน
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมตอนนั้นเพราะอะไรครับ
ช่วงนั้นหนูก็เรียนจบปวชแล้วค่ะ ก็เลยคิดว่าตัวเองเนี่ยสามารถทำงานได้แล้ว ก็ไปสมัครงานแล้วทีนี้ที่บ้านเริ่มเริ่มรับรู้อะไรในครอบครัวได้มากขึ้นค่ะ ไปเห็นว่ามีปัญหาเรื่องการเงินเนาะ ก็เลยคุยกับแม่เลยบอกแม่ตอนเนี้ยหนูทำงานได้แล้วนะ หนูขอทำงานอย่างเดียวแล้วแม่ก็ส่งน้องเรียนไปเลยเดี๋ยวหนูถึงเวลาหนูค่อยกลับมาเรียนก็ได้
อือฮึ
ก็เลยยอมส่งน้องคนเดียวค่ะ
แล้วขายของออนไลน์เป็นอาชีพที่ทำอยู่ด้วยหรือเปล่า
ใช่ ตอนนี้ขายของออนไลน์ค่ะ
ขายอะไรบ้างคะ
ตอนนี้ก็ขายกุมารค่ะ
นี่
กุมาร
โอ้นี่แหละของแปลกอาชีพไม่เหมือนใคร
โอ้นี่ไง โอ้
อ๋อตุ๊กตาลูกเทพ
เดี๋ยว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 แล้วลูกเทพกับกุมารนี่ต่างกันยังไงครับ
คือลูกเทพกับกุมารน่ะจะบอกว่า
มันไม่ฮิตแล้วเดี๋ยวนี้มันไม่ฮิต
มันต่างกันแค่ชื่อเรียกค่ะ
ขายไม่ค่อยได้หรอกเดี๋ยวนี้มันไม่ฮิต
เพราะว่าคือเมื่อก่อนเนี่ยถ้าคนได้ยินว่าเอ้ยเลี้ยงกุมารน่ะเขาจะตกใจกันใช่ไหมคะ
อ่า
ว่าเฮ้ยมันจะออกมาแกล้งเราหรือเปล่าจะเป็นเหมือนผีมากระโดดโลดเต้นหรือเปล่าแต่พอสมัยเนี้ยเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยค่ะ
อืม
ก็เลยเปลี่ยนเป็น
ลูกเทพ
ลูกเทพมันดูน่ารักมันดูน่าเลี้ยงน่าอุ้มมากขึ้นค่ะ
แล้วปลุกเสกเราไปปลุกเสกที่ไหน
ปลุกเสกกับที่กับท่านอาจารย์อยู่ที่สระบุรีค่ะ
สระบุรี
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วเป็นไงเลี้ยงแล้วมันเป็นไงเราตัวเราเองเราเลี้ยงด้วยป่ะ
เลี้ยงค่ะ
เลี้ยงกี่ตัว
ตอนนี้ก็มีประมาณสิบ สิบสองค่ะ
โอ้โหแล้วเลี้ยงแล้วดีขึ้นไหมเคยมีอะไรเป็นเหตุการณ์อะไรที่ทำเออที่บอกว่า
เออหนูเจออะไรแบบว่าเนอะ ลี้ลับอะไรเงี้ย
ทำให้เราแบบรู้เลยทันทีว่าเขามาช่วยเราหรืออะไรอย่างเงี้ย
คือเมื่อก่อนหนูเป็นคนกลัวผี
เออ
แล้วแล้วทีนี้ก็คือบ้านอ่ะหนูอยู่ อยู่บ้านชอบนอนโซฟาพอนอนโซฟาแล้วทีเนี้ย ก็ไปเห็นแวบๆออกมาเนาะเป็นกุมารแบบทำหุบๆโผล่ๆกระโดดโลดเต้นแล้วก็ได้ยินเสียงว่า แม่กลัวผีเหรอแม่กลัวผีเหรอหนูบอก ขอโทษพูดคำหยาบนิดนึงได้ไหม กูกลัว มันบอกแม่กลัวเหรอแม่กลัวเหรอมันก็มาเต้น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 ให้ดูแม่เลิกกลัวได้แล้ว แล้วทีนี้ก็บอกเออก็ได้กูเลิกกลัวก็ได้มึงไม่ต้องมาหลอกมาหลอนกูแล้ว <laughs> ก็เลยไล่ไปเขาก็หายไปจากวันนั้นต้นมาหนูก็เลิกกลัวผีค่ะมันจะแยกไปอีก
เออ เออแล้ววันนี้หนูมาเนี่ยวันนี้ลงแล้วมีจะมีอะไรลงไหมลูกจะมีอะไรลงไหม
น้องคนไหนมาน้องคนไหนมา
เน่เน่ค่ะเน่เน่มา
เนเน่มาด้วย
จะบอกว่าอย่างนี้มันเป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆนะคะ
ใช่อันนี้ผมก็จะกำลังจะบอกพอดีเป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลเชื่อก็
จริงๆคือเมื่อก่อนหนูก็คิดว่าหนูบ้า
อ่า
หนูไปหาหมอบอกหมอมียาแก้ฝันให้หนูไหม หนูก็ถามเงี้ยบอกหนูเป็นบ้าหรือเปล่าบอกหมอบอกว่าแค่หนูบอกว่าหนูจะบ้าหนูก็ไม่บ้าแล้วลูกเขาบอกเขาก็เลยไล่กลับบ้าน
แต่ถ้าเกิดของพวกนี้แต่ถ้าเกิดเชื่อกันเป็นกลุ่มเนี่ยนะ ก็ถือว่าเป็นเชื่อส่วนรวมแต่ถ้าเกิดว่าเชื่อคนเดียวก็คือเชื่อส่วนบุคคล
หนูขอโทษค่ะ
เอานะไอ้อย่าไปเชื่อไม่หนูไม่ผิดหรอกค่ะหนูไม่ผิดละบ้าค่ะ
แล้วแล้วอย่างผมผมถามเป็น กุมารตุ๊กตานะ เราเราสามารถรู้ไหมว่าใครถามเขาได้ไหมว่าท้องจริงไม่ท้องจริงอะไรพวกนี้
โอ้ตายแล้ว ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้
เอาให้มันพูดมาเลยว่าใคร
เออ
ผมจะซื้อไปฝากลุงรงค์
อ่าผม
ก่อนจะพูดอะไรเช็คงานก่อนได้มีงานแถวราชบุรีไหมอะไรเงี้ยเออมีงานกาญจนบุรีต้องขับอ้อมแล้วนะ
เออขับอ้อมมาเลย
ผมไปลาดเลียใครๆก็ต้อนรับ
เพราะว่า
เพราะผมบอกว่าผมจะไปร้านครัวลุงรงค์
มีอะไรอร่อยวะครัวลุงรงค์เลยเห็นพูดจังเลย
ครัวลุง เอาไงก็ แหมหมูกลับข้างไง
หมูหัน
ครับผมรสกรอบใครก็ชอบชิม
ใช่หลังอานด้วยหนังอาหลัง
อ่าหนังกรอบ
หมาแล้วไอ้นั่นหมาแล้ว
อาน
วันนี้พี่ให้หนูไว้ ห้าพัน บาทก่อนแต่หนูต้องเอาชนะดาวของพี่ให้ได้ มาลุ้นวงล้อก่อนนะครับว่าจะได้แข่งกับใครนะครับวงล้อแจ้งเกิดครับถ้าพร้อมแล้วหมุนเลยครับ เจอกับสุดหล่อ เปลี่ยนไหมคะ
ลองไม่เปลี่ยนค่ะ
ไม่เปลี่ยนนะคะถ้าชนะพี่เขาได้ได้ห้าพันเลยนะนี่เขายังทำสถิติมาร้องไปเขายังไม่แพ้ใครเลยนะ
ค่ะ
เออ
อ่าเขายังไม่เคยแพ้ใครนะไม่
เออเออยังไม่แพ้เลย
อ่า
ลองค่ะต้องลองค่ะ
เปลี่ยนนะ ต้องลองนะครับวันนี้หนูจะร้องเพลงอะไรคะ
โยนใจให้หมากินค่ะ
โอ้โห ไต้ฝุ่นจะร้องเพลงอะไรครับ
ร้องเพลงคนสุดท้ายแล้วกันครับ
อือหืออ่ะถ้างั้นมาฟังก่อนเลยน้องนัทนะครับกับโยนใจให้หมากินครับ
วันนี้สาวสวยอย่างคุณนัทไม่ธรรมดาแน่นอนคุณไต้ฝุ่นจะสู้ได้ไหมช่วงหน้าครับ